สวัสดีค่ะณภัทรแฟมิลี่นะคะ บ้านแห่งความรู้สำหรับครอบครัวสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูองุ่นก็จะมาแชร์ต่อจากเรื่องคราวที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องการเช็ดตัวลดไข้ไปใช่ไหมคะ ทีนี้คลิปนี้นะคะ ครูองุ่นจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของถ้าลูกมีอาการชักนะคะ พ่อแม่ควรจะทำยังไง ควรต้องดูแลลูกยังไง เราจะทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ครูองุ่นทำกระดานสรุปมานะคะ จะเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะ แบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คือถ้าเวลาลูกมีอาการชักไม่ทราบว่าใครจะเคยหรือเปล่าอะค่ะที่แบบว่า มีพี่น้องหรืออาจจะเป็นเด็กคนอื่น หรือเคยเห็นเด็กที่โรงพยาบาลมีอาการชัก หรือเคยได้ยินมาว่ามีเด็กชักนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านทราบไหมคะว่าการชักของเด็กอะมีสาเหตุนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ สาเหตุนะคะอาจจะมาจากไข้สูงค่ะ ชักเนื่องจากไข้สูงนะคะ อันนี้อันที่สองนะคะอาจจะชักมาเนื่องจากเป็นกรรมพันธุ์ของเขา อย่างเช่นเป็นลมบ้าหมู มีพ่อหรือมีแม่มีกรรมพันธุ์นะคะ คือมีพันธุกรรมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นโรคลมชักหรือลมบ้าหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นแบบชักแบบอย่างหลังเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องทานยาให้ยาช่วยในการรักษานะคะ แล้วก็คงต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ แต่ถ้าหากว่าอาการชักที่ครูองุ่นบอกอันดับแรกใช่ไหมคะ คือชักเนื่องจากไข้สูงเนี่ยค่ะ ที่วันนี้รายละเอียดทั้งหมดเนี้ยนะคะ ครูองุ่นจะ นำมาบอกว่าถ้าหากว่าชักแบบนี้เราจะป้องกันยังไงบ้างนะคะ นอกจากนั้นตลอดจนการชักไม่ว่าจะชักแบบไหนชักจากไข้สูงนะคะ หรือว่าชักเนื่องจากว่าเป็นกรรมพันธุ์หรือเป็นอะไรน้องเป็นลมบ้าหมู หรือเป็นโรคลมชักอยู่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ยังสามารถใช้วิธีเหล่านี้ค่ะ ที่ครูองุ่นจะพูดต่อไปเนี้ยนะคะ มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการดูแลน้องให้น้องปลอดภัยได้นะคะเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ อย่างที่บอกก็คือถ้าลูกมีอาการชักนะคะ เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ปัญหานะคะ ถ้าหากน้องมีอาการชักแน่นอนละปัญหาอย่างที่แรกเลยนะคะ ครูองุ่นเดี๋ยวจะบอกก็คือน้องเสี่ยงต่อเซลล์สมองถูกทำลายนะคะ น้องเสี่ยงต่อการที่เซลล์สมองเนี่ยถูกทำลายนะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าน้องชักนานนะคะ การที่น้องชักนานๆเนี่ยตัวนี้แหละค่ะ จะเป็นต้นเหตุนะคะทำให้เกิดอาการแบบว่าสมองเซลล์สมองเนี่ยยิ่งถูกทำลายมาก เพราะฉะนั้น พูดง่ายๆคืออย่าให้น้องชักอะดีที่สุดนะคะ ป้องกันไม่ให้น้องชักตัดไฟตั้งแต่ต้นลงนะคะ แต่ถ้าหากน้องชักไปแล้วอ่ะเราจะให้น้องหยุดชักไว้เนี่ยอันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ มันขึ้นอยู่กับร่างกายของเขา ร่างกายของเขาจะปรับตัวเองแล้วก็จะหายเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าหาก เราป้องกันเนี่ยป้องกันได้นะคะถ้าอย่างเช่นว่าถ้าน้องชักเนี่ยจากไข้สูงใช่ไหมคะเราก็ป้องกันด้วยการทำให้ไข้เนี้ยลดลงซะนะคะถ้าหากน้องมีไข้สูงใช่ไหมคะแล้วก็มันก็จะเกิดอาการชักได้แล้วก็จะชักนานชักบ่อยได้แล้วก็จะทำให้เซลล์สมองเนี่ยถูกทำลายเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันอาการ ไข้สูงตรงนี้ทำยังไงล่ะป้องกันยังไงจำได้ไหมคะคลิปแรกของครูองุ่นนะคะครูองุ่นทำคลิปนะคะเกี่ยวกับการ เช็ดตัวลดไข้นะคะโอเคนะเป็นคลิปการเช็ดตัวลดไข้เนี้ยแหละค่ะซึ่งคลิปนั้นนะคะสำคัญมากๆเลยถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะยังไม่ได้เห็นคลิปนั้นนะคะเดี๋ยวครูองุ่นจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะให้ตามไปดูเลยการเช็ดตัวลดไข้เนี่ยมันเป็นศาสตร์และศิลปะนะคะเราต้องเช็ดแบบไหนอะไรยังไงให้ไข้ลงเนี่ยครูองุ่นให้ไว้หมดเลยรายละเอียดซึ่งถ้าน้องเช็ดตัวแล้วไข้ลงใช่ไหมคะไข้ไม่เกิน39 องศานะคะไม่เกิน 40 องศาอันนี้ถือว่าดีมากเลยยิ่งถ้าน้องไข้ 39 องศาอัพต้องระวังเลยค่ะน้องทุกคนบางที เนี่ยคนไหนที่เสี่ยงต่อการชักง่ายๆอยู่แล้วยิ่งมีกรรมพันธุ์อยู่แล้วว่าพี่น้องนะคะมีอาการชักอยู่แล้วน้องแค่39องศาหรือบางคน38องศานี้ชักได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไข้ให้ลงนะคะเนี่ยเช็ดตัวลดไข้นะคะเช็ดตัวลดไข้ครูองุ่นใส่เป็นรูปหัวใจเลยเพราะว่าการเช็ดตัวลดไข้เป็นหัวใจหลักของการป้องกันชักจากไข้สูงนั่นเองนะคะ โอเคนะคะทีนี้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการชักแล้วก็ลมชักหรืออะไรอย่างเงี้ยมาแล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าสมมติว่าเราจะดูแลนะคะให้การดูแลเบื้องต้นเนี้ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็คือให้น้องนอนตะแคงหน้าค่ะให้นอนตะแคงหน้าทำไมถึงต้องนอนตะแคงหน้านะคะก็เพราะว่าเวลาที่น้องชักใช่ไหมคะเราป้องกันไม่ให้น้องสำลักน้ำลายนั่นเองน้องนอนตะแคงหน้านะคะน้องจะได้น้ำลายจะได้ไหลออกจากปากนะคะน้ำลายจะได้ไม่แบบว่าไหลย้อนกลับคืนไปนะคะไหลย้อนกลับคืนไปแล้วไปอุดที่ไหนไปอุดที่หลอดลมนะคะไปอุดที่หลอดลมทำให้การ หายใจของน้องนี่หยุดชะงักได้เพราะฉะนั้นต้องนอนตะแคงนะคะเพื่อให้น้ำถ้าหากน้องมีน้ำลายหรือมีอะไรมันจะได้ไหลออกมานะคะ เหตุผลอีกอันนึงของการนอนตะแคงก็คือเพื่อไม่ให้ลิ้นนะคะลิ้นเนี่ยค่ะลิ้นของน้องนะคะตกลงไปอุดที่หลอดลมทำให้หายใจไม่สะดวกหรือหยุดทางเดินหายใจได้นะคะหรือเขาเรียกว่าเกิดการแบบ obstruct ก็คือเนี่ยค่ะ เป็นอุปสรรคแบบขัดขวางการหายใจของน้องนะคะถ้ามันไปอุดที่หลอดลมนะคะ อันที่สองนะคะอันนี้ประเด็นนี้สำคัญนะคะคือทางเดินหายใจต้องโล่งเราต้องทำให้ทางเดินหายใจน้องคิดภาพนะคะคุณพ่อคุณแม่คิดภาพในขณะที่น้องกำลังชักเลยโอเคเราจับตะแคงแล้วนะนอนแล้วก็ตะแคงหน้านะโอเคเราก็มองด้วยทีนี้อันที่สองก็คือเราต้องมองว่า คือทางเดินหายใจของน้องโล่งไหมดูอะไรบ้างล่ะทางเดินหายใจโล่งเช่นอย่างเช่นว่าบางคนกำลังกินข้าวอยู่ใช่ไหมคะก่อนที่เขาจะชักเขากินข้าวอยู่แล้วทีเนี้ยเขามีอาการชักไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็กนะคะอันนี้ใช้ได้เหมือนกันก็คือถ้าเขาชักปุ๊บถ้ามีข้าวในปากเราก็ต้องเอาข้าวออกนะคะถ้ามีอะไรมีเศษอาหารมีอะไรโน่นนี่นั่นคือเอาออกพูดง่ายๆคือเคลียร์ทางเดินหายใจนะคะให้โล่งเข้าไว้นะคะเพื่อให้การหายใจของเขายังสะดวกในขณะที่เขาชักนะคะ แล้วมีคนเคยบอกว่าถ้าเวลาเด็กที่ชักหรือผู้ใหญ่ที่ชักก็ตามเขาจะกัดลิ้นของตัวเองเคยได้ยินไหมคะนะคะแล้วบอกว่าเนี่ยเราจะต้องเอาอะไรมาใส่ปากน้องไว้ไม่ให้น้องกัดลิ้นตัวเองนะหรือไม่ให้เขากัดลิ้นตัวเองนะหรือบางทีก็แบบว่าบางคนมองไม่เห็นไม่รู้จะเอาอะไรเห็นช้อนเห็นอะไรที่มันเป็นของแข็งอะค่ะก็ยัดเข้าปากน้องไปเลยนะคะใส่เข้าปากน้องไปเลยอันเนี้ยขอบอกครูเหมือนเตือนเลยนะคะอันตรายมากๆนะคะ ไม่มีรายงานว่าคนไข้นะคะที่เกิดอาการชักเนี่ยเรากัดลิ้นของตัวเองนะคะเราไม่ต้องกลัวนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาอะไรไปอุดคืออย่างที่ครูองุ่นบอกคือเราต้องเคลียร์ทางเดินหายใจให้โล่งใช่ไหมคะถ้าเรายิ่งเอาอะไรไปใส่แล้วแบบถ้ามันเป็นเศษเล็กๆน้อยๆแล้วมันอุดหลุดเข้าไปในหลอดลมแล้วทำไงอะคะแล้วน้องก็หายใจไม่ออกนะคะเพราะฉะนั้นสำคัญมากเลยคือเคลียร์ให้โล่งดีกว่านะคะไม่ต้องเอาอะไรยัดเข้าไปละค่ะนะคะ อันนี้ดีกว่านะคะครูองุ่นขอเตือนเลยนะคะเพราะนั้นครูองุ่นใส่เครื่องหมายกากบาทตรงนี้เลยนะคะอย่าเอาของแข็งนะคะใส่เข้าไปในปากลูกนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าน้องชักแล้วจะกัดลิ้นเพราะว่าไม่มีการกัดลิ้นแน่นอนนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะครูองุ่นลืมเขียนในรายละเอียดตรงนี้ก็คืออันนี้สำคัญเช่นกันก็คือเราต้องไม่จับ ยึดตัวน้องในขณะคิดสภาพดูนะคะคุณพ่อคุณแม่คือในบรรยากาศที่มีเด็กคนนึงนะคะนอนดิ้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 นเขาชักใช่ไหมคะเขาชักแล้วเขาจะดิ้นไปดิ้นมาเราก็ไปเกาะตัวเขาไว้กอดเขาไว้ให้เขาอยู่นิ่งๆอันนั้นนะคะเราจะทำให้ลูกกระดูกหักได้นะคะ แล้วมีคนถามว่าแล้วเราต้องทำยังไงล่ะคะครูองุ่นนะคะวิธีการก็คือเราดูแลสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวของเขาเนี่ยค่ะนะคะเราดูแลสภาพแวดล้อมอย่างเช่นว่าถ้าน้องนอนอยู่บนเตียงแล้วเขาชักเราต้องดูว่าเขาจะตกเตียงไหมคอยกั้นคอยระวังเขาไว้แต่ไม่ต้องไปดึงไม่ต้องไปรัดกอดเขาจนแน่นเพราะว่าในขณะที่เขาชักคือเราไม่รู้ว่าเขาจะเคลื่อนไหวไปในท่าไหนบ้างนะคะถ้าเราไปกอดรัดหรือไปผูกยึดหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวกระดูกหักไปได้แทนที่หลังจากหายชักแล้วนะคะการจะดีขึ้นกลับเป็นอาการกระดูกหักซะอีกอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ไม่ดีเลยค่ะนี่ต้องระวังนะคะ ค่ะเราก็ต้องดูแลสภาพแวดล้อมนะคะเพราะนั้นสภาพแวดล้อมต้องปลอดภัยนะคะปลอดภัยกับเขาคือระวังเขาตกเตียงระวังอยู่ใกล้ของมีคมหรือเปล่าเพราะบางทีเวลาชักเดี๋ยวมือตวาดไปทั่วใช่ไหมคะโดนของมีคมอันนี้ก็อันตรายนะคะแล้วก็สภาพแวดล้อมต้องเหมาะสำหรับให้เขาถ้าเขาหยุดชักแล้วเขาสามารถนอนหลับพักผ่อนได้นะคะเพราะการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยช่วยในการทำให้เมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญพลังงานในร่างกายนี้ลดต่ำลงนะคะซึ่งถ้าการเผาผลาญต่ำลง การสร้างความร้อนในร่างกายก็จะต่ำลงจะทำให้ไข้ลงด้วยพอไข้ลงน้องก็จะไม่เกิดอาการชักซ้ำแบบนี้นะคะเพราะว่าอาการชักซ้ำนี่สำคัญมากๆถ้าหากยิ่งมีการชักบ่อยเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกค่ะก็คือตัวนี้นะคะเซลล์สมองของน้องก็จะถูกทำลายมากยิ่งขึ้นอันนี้เราคงต้องระวังเลยนะคะเพราะนั้นคือน้องต้องไม่มีอาการชักซ้ำนะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นไข้ต้องลงเช็ดตัวลดไข้นะคะ การเช็ดตัวลดไข้เรายังต้องเช็ดตลอดเวลานะคะแม้กระทั่งแบบว่าในขณะที่น้องนะคะแบบชักอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยคนหนึ่งก็ต้องเป็นคน สังเกตอาการชักของน้องนะคะส่วนท่านอื่นๆที่อยู่บริเวณรอบข้างรู้ไหมคะท่านทำอะไรนะคะท่านอื่นก็ต้องดูแลทางเดินหายใจต้องให้โล่งนะคะท่านอีกท่านถัดมานะคะก็ทำไงจับตะแคงหน้าอีกท่านถัดมาสมมติมีคนหรือในคนเดียวกันนี่แหละแต่คือแบบช่วยกันนะคะคนอื่นก็คือเช็ดตัวลดไข้ไปเช็ดตัวยังไงก็เหมือนที่ครูบอกในคลิปที่แล้วนะคะใครยังไม่ดูสำคัญมากๆเพราะว่าการเช็ดตัวลดไข้คือหัวใจของการป้องกันการชักเกร็งนะคะการชักเนื่องจากไข้สูงหรืออะไรต่างๆเนี้ยนั้นติดตามเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตสำคัญมากสังเกตอะไรคะคุณครูองุ่นเวลาลูกชักสังเกตอะไร เดี๋ยวครูองุ่นให้ดูใกล้ๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไล่ไปทีละอันเลยนะคะก็คือสังเกตลักษณะอาการค่ะว่าการชักนี้เป็นยังไงนะคะอย่างเช่นตาเหลือกไหมเหม่อลอยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเขาชักยังไงเริ่มจากแขนก่อนหรือขาก่อนหรือชักไปทั้งตัวพร้อมๆกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือลักษณะการชักของเขาอะค่ะแล้วก็ความถี่ก็คือชักบ่อยแค่ไหนตั้งแต่เป็นมาเนี่ยนะคะชักบ่อยมากน้อยแค่ไหนเป็นตอนไหนเป็นช่วงเวลาไหนช่วงเวลาเช้าเวลากินข้าวเวลาหลังจากมีไข้ เวลาไข้สูงหรือเวลาที่เจอแสงอะไรอย่างเช่นคนไข้ที่เป็นแบบ epilepsy นะคะหรือที่เขาเรียกว่าชักเนื่องจากแบบ ชักจากกรรมพันธุ์ที่เป็นแบบพวกเขาเรียกว่าลมบ้าหมูค่ะภาษาชาวบ้านเราก็คือลมบ้าหมูใช่ไหมคะแบบนั้นนะคะภาษาอังกฤษจะเรียกว่า epilepsy นะคะก็คือเป็นอาการชักเป็นโรคชักอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ค่ะซึ่งอันนี้มันจะเกิดขึ้นบ่อยใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ยเราก็ต้องบันทึกหมอเขาจะได้แยกแยะได้ถูกนะคะว่าน้องตกลงน้องชักเนื่องจากเป็นอะไรเป็นชักจากสาเหตุไหนจะได้รักษาได้ทันท่วงทีนะคะเพราะฉะนั้นสำคัญนะคะเวลาที่ชักด้วยตอนไหนเช้ากลางวันเย็น ระยะเวลานะคะ กี่นาที15นาที20นาทีหรือ5นาทีหรือ3นาทีอะไรอย่างเงี้ยก่อนชักมีไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะคะสุดท้ายก็คือดูสติของน้องด้วยนะคะครูงนให้ดูชัดๆนะคะ เช็คในเรื่องของสติของน้องนะคะดูสติอะไรสติก่อนชักน้องมีสติไหมเรียกรู้ตัวไหมเราเรียกชื่อน้องน้องรู้ตัวไหมหรือน้องเหม่อลอยตาลอยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแล้วก็หรือหลังจากที่น้องชักเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะสติของน้องยังอยู่ไหมเพราะฉะนั้นสติเช็คทั้งก่อนแล้วก็หลังนะคะโอเคนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะคะได้นำไปปฏิบัตินะคะเพื่อจะได้ช่วยเหลือลูกได้ถูกต้องถ้าหากว่าเจอลูกชักเราจะต้องช่วยลูกอย่างไรนะคะหรือในเด็กรายอื่นๆก็ตามที่ท่านเผอิญท่านเดินทางผ่านไปแล้วท่านเจอว่าเด็กมีอาการชักอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านควรจะช่วยเหลือยังไงบ้างก็ตามลิสต์รายการที่ครูองุ่นให้เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะแบบนี้เลยค่ะนี่คือครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูองุ่นด้วยนะคะเดี๋ยวครูองุ่นจะทำคลิปดีๆมา แชร์กับทุกๆท่านต่อไปค่ะค่ะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะณภัสแฟมิลี่นะคะบ้านแห่งความรู้สำหรับครอบครัวค่ะสวัสดีค่ะ